สวัสดีครับ ให้นะครับผม Mitsubishi Triton 2.4 MIVEC Plus นะครับผม คันนี้เป็นตัว GT นะครับผม และมีไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวผมบอกตอนท้ายคลิปดีกว่าว่าไฮไลท์ของเขาคืออะไรนะครับผม เริ่มมาเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running นะครับผม ตัวรถเป็นสีขาวแท้จากโรงงานนะครับผมล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 นะครับผม ยางตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone นะครับผมบันไดข้างตรงรุ่นนะครับผม มาพร้อมกับกล้องถอยในตัว แล้วก็ที่สำคัญเป็นกล้อง 360 องศาด้วยนะครับผมเป็น Camera View นี่นะครับแม็ก liner ของ Mitsubishi Motor นะครับผม สวยๆ ไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับร่องสวยเลย เขาเป็นเกียร์ออโต้จากโรงงานนะครับผมเป็น Triton Cab เกียร์ออโต้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้ หน้าจอพร้อมกล้องถอยในตัว แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ จอแอร์ดิจิตอลนะครับผมพวงมาลัย multifunction CRUISE CONTROL นะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์120,700 กว่ากิโล เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องก่อน นี่นะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผมแบตเตอรี่เราเบิกให้ใหม่นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ รอยแต้มสีในห้องเครื่องอยู่ครบทุกจุดนะครับผม ถือว่าสวยเลย ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมจัดไปเลยนะครับ ราคานี้ 419,000 บาท ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับตัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมลูกค้าที่ยื่นจัดแบบฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวเราแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้เลยนะครับผมส่วนของแถมอื่นๆ เราสามารถมาตกลงกันได้นะครับทาง iCar ยินดีบริการลูกค้าแบบเต็มที่นะครับฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับเช็คระยะเข้าศูนย์จัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ Mitsubishi Triton Plus 2.4 MIVEC นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมสวัสดีครับ